โอ้ ท่านจุดประกายผม ถ้าพระเจ้าจุดประกายเธอไม่ได้ แล้วผีนรกที่ไหนจะทำได้เล่า ท่านชอบพูดเล่นอย่างนี้เรื่อยหรือเปล่า ฉันไม่ได้พูดเล่น ฉันหมายความตามนั้นจริงๆ ลองอ่านดูใหม่ โอ้ ผมเข้าใจละ ใช่ แต่ถึงฉันจะพูดเล่นบ้าง ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่หรือ ไม่รู้สิ ผมคุ้นเคยแต่พระเจ้าที่ดูจริงจังกว่านี้ อืม ขออะไรหน่อยได้ไหม อย่าจำกัดฉันเลย แล้วก็อย่าทำอย่างนั้นกับตัวเองด้วย ฉันแค่เป็นคนมีอารมณ์ขันเยอะ เธอเองก็ต้องมี ถ้าได้เห็นว่าเธอทำอะไรลงไปกับชีวิตตัวเองบ้าง หมายความว่าบางทีฉันก็ได้แต่หัวเราะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะเธอเห็นไหมว่าฉันรู้ทุกอย่างจะออกมาดีในท้ายที่สุด หมายความว่ายังไงอะครับ หมายความว่าเธอไม่มีวันแพ้ในเกมนี้ เธอไม่อาจไปผิดทาง มันไม่อยู่ในแผนการ ไม่มีทางไป ไม่ถึงที่ที่เธอกำลังจะไป ไม่มีทางที่เธอจะพลาดจุดหมาย หากพระเจ้าคือจุดหมายของเธอ เธอก็โชคดีแล้ว เพราะพระเจ้าใหญ่โตมาก จนเธอไม่มีทางพลาดเป้า นั่นล่ะ ที่เป็นความกังวลข้อใหญ่ กังวลว่าเราจะทำผิดพลาดจนไม่อาจได้พบ หรืออยู่ร่วมกับท่านน่ะ หมายถึงไม่ได้ไปสวรรค์หรือ ครับ ใครก็กลัวตกนรกทั้งนั้นน่ะ เธอจึงเริ่มพาตัวเองไปที่นั่น เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปที่นั่น อืม เป็นวิธีที่น่าสนใจ นั่นไง พูดเล่นอีก ช่วยไม่ได้ ก็เรื่องนรกนรกเนี่ย ดึงส่วนที่แย่ของฉันออกมานี่ ให้ตายเถอะ ท่านทำตลกอยู่เรื่อย ใช้เวลานานขนาดนี้เลยหรือ กว่าจะรู้ว่าฉันเป็นอย่างนี้ ที่ผ่านมา ดูโลกบ้างหรือยัง นี่นำผมไปสู่อีกคำถามหนึ่งเลย ทำไมท่านไม่แก้ไขโลกนี้ ให้มันเข้าที่เข้าทาง แทนที่จะปล่อยให้มันตกนรกไปเรื่อยๆอย่างเนี้ย แล้วทำไมเธอไม่ทำล่ะ ผมไม่มีอำนาจ ไร้สาระน่า ตอนนี้เธอมีอำนาจและมีความสามารถที่จะยุติความอดอยากในโลกตั้งแต่วินาทีนี้ และเริ่มรักษาโรคร้ายต่างๆได้ทันที จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันบอกว่าการแพทย์ของพวกเธอนั่นเองที่เหนี่ยวรั้งการรักษาไว้ ไม่ยอมรับรองรับการรักษาและกระบวนการแพทย์ทางเลือก เพราะมันไปสั่นคลอนโครงสร้างวิชาชีพ ผู้บำบัดเข้าให้ จะเป็นอย่างไรถ้าฉันบอกว่ารัฐบาลของประเทศต่างๆไม่อยากยุติความอดอยาก เธอจะเชื่อฉันไหม ยอมรับได้ยากครับ ผมรู้ว่ามันเป็นทัศนะของใครหลายคนในสังคม แต่ไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ คงไม่มีหมอคนไหนปฏิเสธการรักษา ไม่มีผู้นำคนไหนอยากเห็นประชาชนของชาติ ต้องอดตาย ใช่ ไม่มีแพทย์คนไหนในเชิงปัจเจก ถูก ไม่มีผู้นำคนใดเป็นการเฉพาะ การแพทย์และการเมืองถูกทำให้เป็นสถาบัน และสถาบันดังกล่าวก็ต่อสู้กับเรื่องนี้ บางครั้งในระดับที่ลึกมาก บางทีก็ไม่เจตนา แต่อย่างไรก็เลี่ยงไม่พ้นอยู่ดี เพราะสำหรับสถาบันพวกนั้น มันคือความอยู่รอด ฉันจะยกตัวอย่างที่ง่ายและเห็นชัดเรื่องหนึ่งคือ แพทย์ตะวันตกปฏิเสธความสามารถในการรักษาโรคของแพทย์ตะวันออก เพราะการยอมรับแพทย์ตะวันออกรวมทั้งวิธีบำบัดแบบทางเลือกว่าอาจรักษาโรคบางอย่างได้ จะทำลายโครงสร้างที่ก่อร่างสร้างสถาบันนี้ขึ้นมา นี่ไม่ใช่เพราะเจตนาร้าย ทว่าเป็นไปอย่างเคลือบแฝงวิชาชีพแพทย์ไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะตนชั่วร้าย แต่เพราะรู้สึกกลัว การโจมตีทุกชนิดคือสัญญาณร้องขอความช่วยเหลือ ผมเคยอ่านเจอในหนังสือ A Course in Miracles ฉันใส่เข้าไปเอง โอ้ ท่านมีคำตอบสำหรับทุกอย่างเลยนะ นี่ทำให้ฉันนึกขึ้นมาได้ว่า เราเพิ่งเข้าสู่คำถามแรกของเธอ เรากำลังคุยกันว่าทำอย่างไรชีวิตของเธอจะเข้ารูปเข้ารอย เพื่อจะโงหัวขึ้น ซึ่งฉันกำลังพูดถึงกระบวนการสร้างสรรค์ ครับ ผมก็ขัดจังหวะอยู่เรื่อย ไม่เป็นไร แต่ว่าเรากลับเข้าเรื่องกันดีกว่า เพราะไม่อยากเสียความต่อเนื่องในเรื่องสำคัญมากๆ ชีวิตคือการสร้างสรรค์ ไม่ใช่การค้นหา เธอไม่ได้มีชีวิตแต่ละวันเพื่อการค้นหาว่าชีวิตมีอะไรรอเธออยู่บ้าง แต่เพื่อที่จะสร้างสรรค์มันขึ้นมา เธอกำลังสร้างความจริงของตนทุกขณะนาที โดยอาจไม่รู้ตัวเลย นี่คือเหตุผลที่เป็นเช่นนั้น และเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร หนึ่ง ฉันได้สร้างเธอตามฉายาลักษณ์ของพระเจ้า สอง พระเจ้าคือผู้สร้าง สาม เธอคือสิ่งมีชีวิต สามแบบในหนึ่งเดียว เธอจะเรียกสามคุณลักษณ์แห่งการดำรงอยู่นี้อย่างไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น พระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ จิต กาย วิญญาณ จิตเหนือสำนึก จิตสำนึก จิตใต้สำนึก สี่ การสร้างสรรค์คือกระบวนการที่เกิดจากสามส่วนนี้ในร่างกายของเธอ พูดอีกแบบคือ เธอทำการสร้างจากสามระดับ เครื่องมือในการสร้างสรรค์ได้แก่ ความคิด ถ้อยคำ และการกระทำ ห้า ทุกการสร้างสรรค์เริ่มต้นจากความคิด ในวงเล็บ อันมาจากพระบิดา แปลเป็นถ้อยคำในวงเล็บ จงขอแล้วท่านจะได้รับ จงเอ่ย แล้วสิ่งนั้นจะเกิดแก่ท่าน ทุกการสร้างจะสมบูรณ์ด้วยการกระทำในวงเล็บ พระวาทะ ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และประทับอยู่ท่ามกลางเรา หก สิ่งที่เธอคิดแต่ไม่เคยเอ่ยออกมาจะถูกสร้างในระดับที่หนึ่ง สิ่งที่เธอคิดและกล่าววาจาจะถูกสร้างขึ้นมาในระดับที่สอง สิ่งที่เธอคิด พูดและทำจะปรากฏขึ้นในโลกความจริงของเธอ เจ็ด การคิด พูด และทำบางอย่างที่เธอไม่เชื่อนั้นเป็นไปไม่ได้ กระบวนการสร้างสรรค์จึงประกอบด้วยความเชื่อหรือความรู้ ซึ่งก็คือศรัทธาที่ไม่คลอนแคลน นี่เป็นยิ่งกว่าความหวัง แต่คือการรู้แท้แน่ชัด ในวงเล็บ ด้วยศรัทธาท่านจะหาย กระบวนการสร้างสรรค์จึงรวมภาวะแห่งการรู้ไว้ด้วยเสมอ นี่คือความชัดเจนจากเบื้องลึก และความแน่ชัดอย่างสิ้นเชิง คือการยอมรับอย่างสมบูรณ์ว่าสิ่งนั้นเป็นความจริง แปด ภาวะแห่งการรู้คือ ภาวะซาบซึ้งคุณอย่างแรงกล้าไม่น่าเชื่อ เป็นการขอบคุณล่วงหน้า นี่อาจเป็นกุญแจสำคัญที่สุดในการสร้างสรรค์นั่นคือ ให้รู้สึกขอบคุณก่อนการสร้างสรรค์ และขอบคุณสำหรับการสร้างสรรค์นั้น การเชื่อมั่นตามนั้น ไม่เพียงแต่ไม่เป็นไร แต่ยังได้รับการสนับสนุนให้ทำด้วย มันคือสัญญาณแน่ชัดของการเป็นคุรุ คุรุทุกคนรู้ล่วงหน้าว่าการกระทำนั้นถูกปฏิบัติไปเรียบร้อยแล้ว เก้า จงชื่นชมยินดีและเบิกบานกับทุกสิ่งที่เธอได้สร้าง การปฏิเสธส่วนใดส่วนหนึ่งของมันเท่ากับปฏิเสธบางส่วนของตัวเธอเอง ไม่ว่ามีสิ่งใดปรากฏขึ้นในฐานะส่วนหนึ่งแห่งการสร้างสรรค์ของเธอ จงรับมันไว้ จงยืนยัน สรรเสริญ ขอบคุณ อย่าประณาม เช่น พระเจ้าให้ตายเถอะ เพราะการประณามสิ่งนั้นเท่ากับประณามตัวเธอเอง สิบ หากมีแง่มุมใดในการสร้างสรรค์ที่เธอไม่ชอบ จงอวยพรและทำการเปลี่ยนแปลง เลือกใหม่ ดึงความจริงใหม่ออกมา คิดด้วยความคิดใหม่ พูดคำใหม่ ทำสิ่งใหม่ ทำสิ่งนี้ด้วยความผึ่งผาย แล้วโลกจะตามเธอไป จงร้องบอกและร้องให้โลกทำเช่นนั้น จงกล่าวว่าเราเป็นชีวิตและเป็นทางนั้นตามเรามา นี่คือการทำให้เจตนารมณ์ของพระเจ้าปรากฏขึ้น บนพื้นโลกดุจเดียวกับสวงสวรรค์ ถ้ามันง่ายขนาดนั้น ถ้าทั้งหมดมีแค่สิบขั้นนี้ แล้วทำไมมันไม่ได้ผลแบบนั้นกับพวกเราส่วนใหญ่ล่ะครับ มันได้ผลแบบนั้นกับพวกเธอทุกคน พวกเธอบางคนใช้ระบบนี้อย่างตระหนักรู้เต็มเปี่ยม แต่บางคนใช้อย่างขาดสติ ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ เธอบางคนใช้ชีวิตด้วยความตื่นรู้ ในขณะที่บางคนใช้ชีวิตแบบครึ่งหลับครึ่งตื่น แต่ไม่ว่าอย่างไรเธอทุกคนก็กำลังสร้างความจริงของตนอยู่ดี สร้างนะ ไม่ใช่ค้นพบ โดยพลังอำนาจที่ฉันมอบให้ รวมทั้งกระบวนการที่อธิบายไป เธอถามว่าเมื่อไหร่ชีวิตเธอจะโงหัวขึ้นเสียที ซึ่งฉันให้คำตอบไปแล้ว ชีวิตเธอจะโงหัวขึ้นได้ โดยความคิดของเธอต่อเนื่องนี้ต้องชัดเจนเสียก่อน คิดถึงสิ่งที่เธอต้องการเป็น ต้องการทำ ต้องการมี คิดถึงมันบ่อยๆ จนเธอรู้สึกชัดมาก เมื่อชัดเจนแจ่มแจ้ง อย่าคิดถึงสิ่งอื่นอีก จินตนาการว่าไม่มีความเป็นไปได้อย่างอื่นนอกจากนี้ โยนความคิดแง่ลบออกไปจากจิตใจ ทิ้งการมองโลกในแง่ร้าย ปลดปล่อยความสงสัย บอกปัดความกลัว กำหนดจิตใจไว้กับความคิดสร้างสรรค์แรกที่ผุดขึ้น เมื่อความคิดชัดเจนแน่วแน่ จงเริ่มเอ่ยถึงมันเยี่ยงความจริง พูดออกมาดังๆ ใช้คำสั่งทรงอานุภาพ เพื่อดึงพลังสร้างสรรค์ให้ปรากฏขึ้น นั่นคือคำว่า ฉันคือ ฉันเป็น ในวงเล็บ I am จงใช้ประโยค ฉันคือ กับผู้อื่น ฉันคือ เป็นประโยคแห่งการสร้างที่มีพลังที่สุดในจักรวาล ไม่ว่าเธอจะคิดหรือพูดอะไร หากสิ่งนั้นต่อท้ายด้วยคำว่า ฉันคือ แล้ว มันจะเกิดเป็นประสบการณ์ เป็นความจริงขึ้นมาในโลกของเธอ ไม่มีหนทางอื่นให้จักรวาลดำเนินไป ไม่มีทางสายอื่นที่จักรวาลรู้จักและเลือกเดิน เพราะจักรวาลตอบสนองต่อคำว่า ฉันคือ ดุจยักษ์ในตะเกียงวิเศษ ท่านบอกว่าปลดปล่อยความสงสัย บอกปัดความกลัว ทิ้งการมองโลกในแง่ร้าย พูดเหมือนกับว่า สั่งขนมปังมาให้ฉันแถวหนึ่ง ยังไงอย่างนั้น พูดมันง่ายกว่าทำนะครับ โยนความคิดแง่ลบออกไปจากจิตใจ อาจอ่านได้ว่า จงไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ก่อนมื้อเที่ยง มันเป็นคำสั่งที่ค่อนข้างหนักหนาเอาการ จงเป็นนายเหนือความคิด จงควบคุมมัน ไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรอก ในวงเล็บ เรื่องปีนภูเขาเอเวอเรสต์ก็เหมือนกัน ทั้งหมดเป็นเรื่องของวินัยและความมุ่งมั่น ก้าวแรกคือ ฝึกตรวจสอบความคิดของตัวเอง จงคิดถึงสิ่งที่เธอกำลังคิดอยู่ เมื่อจับได้ว่าเธอกำลังคิดในแง่ลบ ความคิด ซึ่งปฏิเสธมโนคติสูงสุดที่เธอมีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จงคิดใหม่ ฉันต้องการให้เธอทำอย่างนั้นจริงๆ ถ้าคิดว่าตัวเองห่อเหี่ยว หรือกำลังยากลำบาก และไม่มีอะไรดีเลย ในภาวะการเหล่านี้ จงคิดใหม่ ถ้าเธอคิดว่าโลกนี้เป็นสถานที่เลวร้าย เต็มไปด้วยเรื่องราวแย่ๆ จงคิดใหม่ ถ้าเธอคิดว่าชีวิตกำลังพังทลายเป็นเสี่ยง และดูเหมือนไม่มีวันนำมาประสานได้ดังเดิมได้อีก จงคิดใหม่ เธอสามารถฝึกตนเองให้ทำอย่างนี้ ในวงเล็บ ก็ดูสิว่าเธอฝึกตัวเองไม่ให้ทำอย่างนี้ได้ดีขนาดไหน ขอบคุณครับ ไม่เคยมีใครมาบอกวิธีการที่ชัดเจนขนาดนี้กับผมมาก่อน หวังว่าจะทำได้ง่ายเหมือนเวลาพูดนะ แต่อย่างน้อยตอนนี้ผมก็เข้าใจแจ่มแจ้งดี คิดว่านะครับ เอาน่า ถ้าเธอต้องการทบทวนใหม่ เรายังมีเวลาอีกหลายชาติภพ